พริษฐ์ วัชรสินธุ์ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ ในฐานะพรรคฝ่ายค้านเนี่ยผมต้องยืนยันว่าพวกเราพรรคประชาชนพร้อมที่จะใช้กลไกทุกกลไกของสภา ในการตรวจสอบและการกำกับการทำงานของรัฐบาลอนุทิน ซึ่งก็รวมไปถึงกลไกการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เหตุผลที่เราตัดสินใจทำข้อตกลง MOA ให้เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อย ก็เพื่อให้เราในฐานะฝ่ายค้าน มีกลไกในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นอาวุธในการกำกับและกดดันให้รัฐบาลรักษาสัญญา ทั้งเรื่องของการยุบสภาภายในเวลา 4 เดือน และก็เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญมาตราหมวด 15/1 เพื่อเปิดทางสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ดังนั้นในขั้นต่ำประการแรก หากนายกรัฐมนตรีไม่ยุบสภาภายในวันที่ 31 มกราคม 2569 เราก็จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีทันที ประการต่อมาครับ หากการแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15/1 ไม่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาภายในสิ้นปี 2568 เราก็จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทันที เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายดังกล่าว รัฐบาลจะต้องเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญเพื่อให้เกิดการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวอย่างน้อยในวาระ 2 ก่อนวันที่ 12 ธันวาคม และเพื่อให้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาในวาระ 3 ซึ่งกฎหมายกำหนดว่าจะต้องเกิดขึ้นอย่างน้อย 15 วันหลังการพิจารณาในวาระ 2 ได้ทันก่อนสิ้นปี ประการที่ 3 ครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราย้ำมาโดยตลอดว่าเงื่อนไขข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 ไม่ใช่เป็นการตีเช็คเปล่าให้รัฐบาลอนุทินบริหารประเทศได้ตามอำเภอใจ ในห้วงระหว่างทางจากวันนี้จนถึงสิ้นปี หากรัฐบาลดำเนินนโยบายใช้อำนาจรัฐหรือแสดงออกให้เห็นถึงพฤติกรรมที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนและประเทศชาติอย่างหนักจนไม่อาจให้อยู่ในตำแหน่งได้จนถึงสิ้นปี พรรคประชาชนก็พร้อมที่จะใช้กลไกทุกกลไกซึ่งก็รวมถึงกลไกในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพื่อทำการตรวจสอบรัฐบาลอนุทินไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ เรื่องความโปร่งใสในการใช้จ่ายงบประมาณหรือว่าเรื่องการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมก็ตาม ผมเข้าใจดีว่าพี่น้องประชาชนต้องการให้ทุกพรรคการเมืองยึด ประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง พรรคประชาชนตัดสินใจทำข้อตกลง MOA เพื่อให้เกิดการยุบสภาภายในต้นปี ก็เพื่อให้อำนาจในการชี้ชะตาอนาคตกลับคืนสู่มือประชาชนโดยเร็ว พรรคประชาชนตัดสินใจทำข้อตกลง MOA เพื่อปลดล็อกการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ก็เพื่อให้เรามีกติกาและระบบการเมืองที่ตอบโจทย์ประชาชน อย่างไรก็ตามแม้เราเชื่อว่าการทำให้ข้อตกลง MOA เป็นจริงจะก่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนแต่เราไม่ประสงค์จะให้ห้วงเวลา2 เดือนข้างหน้านี้ซึ่งต้องใช้ในการดำเนินการตาม MOA ต้องแลกมากับความเสียหายต่อผลประโยชน์กับประชาชนในมิติอื่นๆ